สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า วันนี้ทำมาหยังเนาะ
มาพึ่งแยงมาพึ่งแยงหลิน
มาสอนตั๊กแตนพี่น้อง
มาตากแดด
วันนี้ก็ เฮามาสอนลูกฮวกกบเนาะ แต่มาอีกว่าเนี่ยแยงรูดพี่น้องต่อใส่กับคลิปหาหน่อไม้เลยแต่มื้อนี้ก็สิมาแกะมือใหม่แกะโตใหม่เนาะ
อ้าวกับ
ว่าหาสิได้อยู่บ่
มันหลุดอีกมื้อนี่นะ
ลองสอนเด้อสุจานะ มื้อนี้สักขีก็สิมาสอนเนาะสอนกับสถาน
คือเก่า
สิได้อยู่บ่แหละเนาะ
ลองไป
ฮะ เขาจักมาสอนได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาสอนอีกเนาะมันบ่เบิดดอกดอกฮวก
หลายเนาะ
เออ
คือว่าละหากินมา
สิมาแม่ตัวนี้ว่านี่จับแยงรุดบาทเดียว
มันตัวนี้แย่งมาได้
ไปว่าสิมาลองให้นี่พี่น้องว่าสิมีอยู่บ่เนาะเพราะว่าอากาศมันก็แดดมื้อนี้แดดแห้ง
บ่แม่นตัวเก่า
แดดแห้งมากเลยจ้ะพี่น้อง
ขับรถไปหอด
ไปๆสิลง
ผู้เขาจะขี่ไปผู้
สอน พี่น้อง
เด้อไปเด้อ
สอนให้แรกเนาะ
ล่างเบิ่งล่างเบิ่ง
ลองเบิ่งว่าสิมีอยู่บ่เด้อ มีอยู่จังน้อยเนาะ
บ่ขา
แยงรุดนี่ ว่านี่ก็ได้หน่อไม้เต็มกระตาเนาะ นี่มีอยู่นะ แม่มาเบิ่งอะมา
จ้า
จ้ะ
เด้โอ้ย
นี่มีอยู่
นี่
มีอยู่
มีเขียเตะแรงๆแรง
มีอยู่มีอยู่โอเคอยู่ได้หมดนี่นะใส่แน่ซ้ายนะ
แน่ได้
เขาต้องบีบขี้มาเบิ่ง
บีบ
ได้ลูกฮวกกบพี่น้อง อันเด หากินมันเกิน
แล้วนี่แล้วนี่นะ
เออ
นี่
เขาต้องบีบขี้
โอ้ย
เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งนี่ เดี๋ยวลูกโตลูกฮวกกบพี่น้อง ป้าหอบแดกกะได้สำนีก็ หลายบาทก็โอเคแล้วพี่น้อง หรือว่ามันเป็นน้ำซอสครีมมาป่าวะ
ว่าเป็นน้ำขอได้มา
<laughs>
เฮ้ยรู้
บีบขี้อ่อนออกเนาะเพื่อถ้าเราบ่บีบมันสิเน่า ให้สิเน่ามันบีบอยู่กัน
กุ๊กก็บ่ใส่ ตากแดดหน้าแหลหน้าดำ
ไซ นี่แหละข่อยเป็นคนสู่แดดสู่พ้นแต่สู่คนใน
เสียสู่คนในใจจะว่าได้
อาเซีย
จั่งซั้นละได
ว่านี่มาหาหน่อไม้เมื่อเอาแยงอีพี่น้องแยงกันรุด ไปนำสถานแล้วมาจับบาดเดียว
เออเดี๋ยวชื่อเพิ่น
บีบซอยในกว่าทีมงานเหรอ
อยากขึ้นมาก็ไม่เยอะก็ไม่เยอะ
สปีดโบ๊ทพี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศนะโอ้อยู่อันนั้น อยู่เพชรเหรอวะ
ตัวเอาแง่ทางนั้นนะ
มาพี่
สิร่วงหรือสิรอด บรรยากาศ เอาแล้วนะ
ตำใส่บักตอก
เมื่อต่ำ
อูใส่แล้วแสบปนกันได้แนว
เมื่อต่ำใส่บักต่อ
อ้าวไปละ
เอาละทานตัวนะ พี่น้องในตูหัว
เพื่อ
สมกับหนามมีอยู่ หนามมันบกละ คนกับสอนในว่านี่เนาะ
ซูมเบิง
เตือน
ได้ยักโตแล้วฮะนะ เป็นตลอดอยู่บ่มันเนี่ย
แนมเดียวหาก็มีตัวนี้น้อยนี่น้อยนี่
เย้ห้ากระซีดลงเนาะ มันห้ากระอันนี้เพราะว่าน้ำสิบกละ
นี่ใช่นะ
จ้ะ มีหลายแหละพี่น้องสถานนะ
เอ๊ะมันเต็ดออกรถไฟค้ามันแข็งละเนี่ยเนี่ย
ตัวใหญ่เลยไฮนี่
เนี่ย
เขียด
ลาดันไปเคียงมัน
เนี่ยลูกหัวกบตัวใหญ่นะ
มันเต็ดไปเลย มาเก็บเลยกว่ามันเต็ดไปเมื่อไหร่น่ะ
เออสิเกียร์เนี่ย อันนี้
โอ้ย
เป็นแข็งเลยนะอ่ะดูอันตัวนี้ตัว
เนาะ
ว่ามันเต็ดนะของมัน
นี้
ก็บ่อยากได้เพียงอะไรก็ฟูกันนะ
เนี่ย
ต่ำ
นี่ตัวลูกหัวพี่น้องตัวสะออง
นี่ตัวใหญ่นะ
นี่กระปูนะ เออหนีมือ
จับปูให้มือเลย
บีบขี่พี่น้อง แน่
ตัวใหญ่ว่าไฮนี่วะ
แน่เนาะถ้าเขาจะบ่มาทันเรามาสอนว่านี่คือสิมีลายแหงเลย
พุ่นทั้งบุญนี่ มันเดินไปไฮนะ
เอาตัวนี้อะไร นี่พี่น้อง
มันเพียงนี่
โยว่ามันสิไป
มันจนเป็นโตแล้วมา
เนี่ยลูกหัวกบนะพี่น้องนะตาแสบไปอู้กินจ้าสะพายอีตู เดี๋ยวสิขอบีบขี้ก่อนนะ ป้า สูอยู่บ่
สู้
บ่ถือพี่น้องแดดเบิ่งแดดประเทศลาวเนี่ย สกีมสิเป็นลมแรงแหละ อันนี้คือลูกหัวเขียดหน่อยเก็บมันหน่อยเลย
แค่นี้นะ
ลูกหัวเขียดตัวหน่อย ลูกหัวกบตัวใหญ่ มันจะกลายมาเป็นเขียด
อะไร
แต่ว่าลูกหัวกบจะกลายมาเป็นตัวกบเดี๋ยวพี่น้อง สิประมาณนี้เนาะ เบิ่งเหือสถาน เมื่อยอยู่บ่
ไปเมื่อย ไปเมื่อยสามพี่น้องเลย หนักแดด
ตัวน้อยนะ
ไม่น้อยก็เอา
ตัวน้อยเนี่ยมึงเอาเขียบ
โยอย่างอ่ะ อะท่า
มันช้าเลยฮะตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
มีตัวหน่อยหกตัวดิ
พี่น้องเขาได้พออูได้มกหนึ่ง เดี๋ยวสิหาต่อไปอีกเนาะหาได้พอกิน มันได้หลายยิงดีพี่น้อง
ลงมาเผื่อ
อันนี้มีอีกอย่างดิ
เผื่อติดอ่ะ
โอ้ยเห็นมันเล่นใหญ่หมอนเด็ก
ลงเผื่อ
มาสอนเอาก่อน
ลงเผื่อ
เพื่อให้นั่นไปเบิ่งให้สถานสอน หอนแห้งอ่ะ
เกือบก็บ่เอา
ขอห้องในจะเจาะนะ แหละ
จะสอนนะวิชาการมันบอกไงนะ มันบอกนะฟัง
แห้งเมื่อย
ท้าไปเจ้านี่
มีอยู่บ่แหละ
นี่แล้วเดี๋ยวแลน้องเด้งเด้ง
แต่อุกใจ หาไม่ได้เต็มถ้วยเด้อหาได้เต็มขู่เลยมัน ทีมงานหากินมา มีอยู่ อันนี้ มีแต่แมงตักเต่า อ้าวน้าแมงตักเต่าน่ะ หมูแดงไผ่ครบ
เอาขึ้นมาพี่นะขึ้นมาพี่
จัก
บอลง่ายพี่
เห็นบอกเสียมอนสั่ง เก็บเขียด เออ
แตว
แมงตักเต่าไอ้มอนอู้ตัวเขียดตัวเขียด
มันเขียดที่นั่น
ยังตักเป่า
อะไรนะเตาเนี่ย ผ่าน
แม่กับซานบ่นี่เจอแม่งใช่ปะ
นี่พี่ได้แมงตักเต่า
พอ
<laughs> อ่ะเจ๊
ใช่ตัวนี้
หอกทีมมันบ่มี
มันผู้มีท่านเด้อ
น้ำเขาจูบขึ้นมาสิยักษ์ให้
<laughs> แต่อุกใจว่าอยู่ แม่นนะพูดได้ห้องนี่เด้ห้องนี่นะ
สองท้ายแรกแล้ว
เททางนี่นะ เบื้องหน้าแต่ละคนเป็นลมเป็นแรงหมดละ
อันนี้หาผม
แต่อุกใจแห้งเลยพี่น้อง
เทียมเทียม ไม่เทียมสิ
อุกใจแห้งอุกใจแห้ง แดดแห้ง
พี่ว่าเมีย
ป้าพี่น้อง อู้หูหู หู หู
เป็นตาได้ไฮนี่นะ
บ่อยากว่าเลย ดูขวกว่าอย่างนี้ค่ะ
เน่าแดด
ไอ้ม้วนเหงาแดดแล้ว
มองนะมองในสีหนานะบ่ได้ยางเมื่อยเนาะ
โอ้ย
นี่พี่น้อง
ความมั่นใจท่านเนี่ย
ท้าบ่ได้แล้วเพิ่นสิย่างเมื่อ
ตัวใหญ่เดี๋ยวขวกบ่สะอ่อนบ่ชิจะ บ่สะอ่อนก็ได้เด้อมันแดด ทุกคนสิตายแล้วตอนนี้ ก็พอได้อยู่แหละก็ใครอยู่เฮือนอยู่ใครก็นอนอยู่เฮือนอยู่ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือลูกหัวตัวหน่อยลูกหัวเขียดบ่หรือว่า อิหยังวะ ถ้าก็เอาแต่ตัวใหญ่
อ่ะ
แล้วก็อันได้เบิ่งคลิปตัวเองก็หัวบัด
อีท่าได้ไปเบิ่งขอไปเบิ่งยักเถื่อนะ
เนี่ยจะจับมาเบิ่ง
แล้วให้แมงตักตากินแล้วขี้แหมิน
บอกพอเนี่ย
เขาจะเอาไปใช้หุ่นเนาะแถวนี้เนาะ
ตัวให้ตามอน
เดี๋ยวพี่น้อง นี่แมงตักเต่า
มันตอนหางเสียมันหางกีกัน
มันบินไปได้ตัวนี้
บินไปใช่ไหม
เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเขาจะคอมเมนต์มาตอบเลยเด้อ
ชิดทิมวะ ตัวนี้น้อยนะมอน
เอาเด้อบอสิเอาเอง
ธรรมดาจะถือขากล้องมานำ
ไปเก็บเด้อ
จ้ามันจะเอาไว้หรอ
ไปถือ
อันนึงไลฟ์สดอันนึงถ่ายคลิป
อีโมมันมาสิซื้อเลย
ยายพันถามดู
ไปแล้วพัน
อาจารย์ฟันทุกข่อยค้ายได้เสมอล้างในพี่น้องสอนให้นี่ซองหอบแล้วซองหอบนี่นะยังมีคือเก่าจ้า
เป็นเดี๋ยวนี้พอมีแหงยางเลย
จาก หน้าก็ไปถือประสงค์หน้าดีกว่าไว้ใจดีนะ
นี่ตัวน้อยเมื่อเพียง
เขียนค่ะ หาคานค่ะ
หาไข่เบียร์
เอามือเตะถิ่มเหรอ นั่นพี่น้อง เขาสอนมือเตะถิ่ม
ผักพรเด้อ อู้
พี่น้องเคยกินบ่ลูกฮวกกบนะ
มันจนขาติดตัวโอ้ย
เสื้อจะมาทานมันเนี่ย
เสื้อนะเสื้อกับเสื้อซะ
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม ก็ล้างนะพี่น้องบ่อยากว่าเลยความมัน
เพิ่นว่าถ่ายสอนบ่ได้เพิ่นสิย่างเมื่อนี่
นี่ได้แมงดานำ แมงดาตัวแม่บ่ตัวผู้
หลายคนสอน
เบิ่งไว้เด้อคนดูเด้อ
ไหลสดเครื่องหนึ่งอะ
เดี๋ยวแดดถ้าก็มาได้
ไหลสดทาง Facebook พี่น้อง เพราะอยากขาวเบิ่งขาวเบิ่งในเด้อขี้มาซ้อนคำมงซาเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> แจกเพชร เอาแจกเพชรได้ท่าน ว่าได้ซื้อเพชรนะ
ที่ทานตะวัน
ทานตะวันภาษาอังกฤษวะ
ว่าได้ซะ
ก็ข้านตะวันนั่นแหละ
ขาดตะวัน
ทานตะวันบุษบัวบาน
บ่แม่นเด้อบ่แม่นบูดเด้อพี่น้อง
ตะกี้ซื้อไป
เพิ่นบ่เอาใส่ซื่อๆ
ตัวน้อยๆนะ
ตะกี้เพิ่นเอิ้นบูดบูด
ไอ้มอนหนาสุด
ไปนั่งละ
บ่ชื่อหนามาส่งหนาแน่ไผใจดี
เบิ่งในแถวนั้นน่ะ
นี่แถวนี้นะ ตอบเขาด้วยเอาขี้เหนียวออกนะ
ไปมันหากับมันได้แล้วหาสอน
เอาลีแหละไปนอนอยู่ห่างบ่ได้กิน เอานี่แม่ก็ตาวินนี้เอาไม่ทันยี่ควมันน่ะ
นี่หัวมันยิกเหรอ
เอามาใส่ในท่านมันจะกินเราต้องกินกันในเตา
เกียกระเต็นนี้ไปห้าค้างทาน
เอ้ย เห็นดอกนะ
นี่พี่น้อง ล่าสุดสอนในห้อง อันนี้คือแบบว่า แบบน้ำมันพัดมาบ่อยมั้ย
มาพี่เบิ่แหละป่า
ตะกี้น้ำเนาะ ตะกี้น้ำมาได้บ่วะดินทรายมันพัดเป็นนั่นพี่น้อง บ่เข้าใจหรือว่าเป็นน้อง
ตึงน้ำนี่
มีอยู่บ่ล่ะ
หลายสอนยากกันคนกันเนาะ
ป้าลูกคอออกบ่
นี่ว่าจะไปถือมอนเลย
มีอยู่ท่าน
ป่ามาพี่เบิ่แม่
เนี่ยตัวหนึ่ง สองตัวสามตัว
ป้าลูกคอกบ่ท่าน
หัว
นี่
ป้าลูกคอกเลย
นี่ หักสองสามตัวหนึ่ง
หลังจากเศร้าเมื่อยได้เฮิงเต๋อพี่น้องบ่มีน้ำกิน มาสอนอีกจังนั้นก็เมื่อยเนาะเมื่อยแฮง
อ้าวเพื่อเกิด
ทั้งแดดทั้งเมื่อยให้สถานสอนกับไอ้มอน
เอาลงกับจอให้
ขนาดเตือนทาน
ป้าเกือบ
มีหลายว่าให้นี่วะ
ได้ให้นี่นะเห็นหอดโตพี่น้อง
เอาแต่ลงนี้ลาแล้วนอน
<laughs> อีหลายอะค่ะนะ
โอ้ย มันคือกันที่เนาะสอนเดียวกัน
จัก
ลายลายฉัน
ได้นี่ก็มีได้มอน บอลหนามันน่ะ
นี่จะมาท่าน
ย่อ
หลายอยู่
ต้องให้เดียวกันลายแต่ว่ามัน
มา
โอ้
เออเออ
ห้องน้อยๆนึงมันกระดกกระดอแท้
ห้องน้อยๆนั่นเป็น หลายนะ
ตัวใหญ่สะอ่อนนี่อย่างนี้
โอ้ยบาง
เหลือน้อยเลย
ให้พี่น้องสะอ่อนนั่นได้เลย
ห้องน้อยๆเล่นเป็นดามีนะ
บีบซอแหน่ตัวนี้ให้พี่น้องตัวหัวไปแต่สะอ่อนนี่ตัวใหญ่นะพี่น้อง ไม่อยากว่าแล้วไม่อยากโม่นะคนหากินมาน่ะ
คุ้มค่า แบบนี้
เข้ากันเว้ย
เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่
มันบอกอยากกินน้ำ
โสดอยู่
อยากกินน้ำ
<laughs> อ้าวโสดอยู่บ่ โสดเด้อพี่น้องเพิ่นโสดเด้อ
เนี่ยมา
โอ้ตัวใหญ่นะ
สอนอีกเนาะ
เอาไปสอดอีกบาทหนึ่ง ว้านี่ตัวสะอ่อนให้ในลูกหัวนะพี่น้อง
โอ้ย
ไง อันหยาอยู่ ขอบีบก่อน
เป็นตัวล่าสีของกันไอ้ท่านมันนะครับบน
ไอ้มอนสอนบาเดียคีโม
โอ้ยนั่น
ตัวใหญ่นะ
บีบ เพื่อสิแหละได้แบบนี้ขี้ข้านบีบได้แต่ล้านนะ
โอ้ยกูจะบีบไปได้ล้าน
ขากได้บีบตัวใหญ่นะพี่น้อง
เออมาบีบมาบีบจ้ะ
ขากแด ตัวละหัว
ไม่สมมติลงกันนี้ไม่ได้เสียค่าทางน้ำ
เป็นไง
โอ้ย
นี่ขั้นค่าย
พี่อยู่ดีแท้เนาะ
นี่สอนลูกหัวเออสอนลูกคอกนะสะอาดนะอยู่ที่ทันมัน
สระน้ำมันกวางให้พระท่านนึงก่อนหรือมั้งเนี่ย
น้ำเลิก
สอนเป็นเรา ลงไม่ไหว
นี่ได้พอกินละ ตื่มซะอีกให้มันหลายๆ
ผมว่าสิบีบ
หอบซองของไฮนี่พี่น้อง
มันแหล้วไว้
มาบีบบีบ
หอบซองของไฮนี่เนี่ย
เดี๋ยวเมื่อ
โตละห่วง
ในแดด
มันหอนหิวน้ำ
<laughs> FC มาส่งน้ำให้นะก็ว่าสีสหายอยากกินน้ำนี่ น้ำเปล่าก็ได้พี่น้อง
ไป
เดี๋ยวไม่ทานเลย
ทานหายแล้วพี่น้อง ไหนตัวสะอ่อนยังไง
สองอีหอบที่สามก็ยังได้กันนะ
เอาอีกหอมหนึ่ง
พอละ
เอาลูกหัวเขียด
หัวกบแล้ว
บ่เคลียร์ก็เอาแล้วมันจะไงเลย
กบได้น่ะ
เต็มตัวเนาะ
หายเลียดเอามาหน่อยหายเต๋อ
ตก
ก็พอแล้วเนี่ย
กบแล้ว
ตัวน้อย
ตัวน้อยเดี๋ยวน้ำมันบกปลามันพี่น้อง
ตายยาว
เนี่ยมันมีน้ำแล้วเนี่ย สอนแต่ให้มีน้ำ กินน้ำบัวควายได้ละสูตรนี้อยู่นะ
ก็ทุเรศแน่นี้
ปล่อยหยอซื้อได้พี่น้อง
มาบีบเด้อ
มีสวิงมาสอนน้อยครับ
เก็บนะแม่ตัวนี้
นี่แดดนี่เด้อ
พี่น้อง
ตัวน้อยเว้ย
ตัวน้อยก็เอา
มันหัวโก้กัน ตัวนะ
เมื่อเป็นอะไรตัววะ
กูกินได้ไหม
เมื่อเป็นอะไรตัว
เมื่อกะนอนใช่
อยากกินน้ำนะประมาณนั้นไง
<laughs> นะ หลายรู้
สอนหาพ่อเนาะบ่เนาะหาเนาะ
จะว่าให้ตัวนี้จะบ่สอน
แม่งว่ะ มากินแรงเด้อมาให้ไหนได้กินแรงเด้อพุ่นว่ะ
กินสี่คนเท่านั้น
แกงอ้ำจังแซ่บ
ว่าอยู่สุดนะ
เดี๋ยว บ่ได้ได้
บ่
บ่ได้ได้
พี่น้องตอนนี้เราก็มาหอเทื่อแล้วเนาะ บางไห้เราก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งบางไห้เราสอนเราได้หลาย ก็สิได้หลายเติบพี่น้องอันนี้คือลูกขวกจ้า หลายได้ขวดใหญ่เติบ ขายก็ได้อยู่ประมาณ50,000 <laughs> เสื้อผ้านี่เนาะเติมน้ำเป๊ปซี่เติมพลัง
เมื่อย
เอามาพี่เพลงนะ เบิ่งดูนะนะเอามา
ตาหน้ากินมากินบ่นี่คิดเอง
เมื่อยอยู่ โซ่ดู ผลงานพี่น้องว่านี่ผลงานเอาใหม่กับจีน่า
มื้อนี้ลูกหัว
เช้าด้วยค่ะ หลายเติบได้พี่น้องสิมาเฮ็ดเมนู น้องๆมานี่แล้วแต่เซฟมอนเด้อ
เศร้า คือ20น่ะบ่เศร้า
<laughs> เจ้ากิมนะท่าเมื่อยแห้งบ่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สถานเด้อจ้า <laughs> เพิ่นบ่แนมหั่นนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ก็เลยก็ใส่เด้อจ้านี่เนาะนี่คือลูกขวกนะคือลูกขวกแล้วยังกินลูกขวกหั่นนะ เติมพลังด้วยเป๊ปซี่ แต่สะอ่อน หลายๆพอกิน นี่พี่น้อง เฮาบางตัวเฮาก็บ่ได้ใส่ขี้เนาะเนี่ยแต่สะอ่อนแห้งเลย แกงคือสิแซ่บพี่น้องแกงสดน้ำใส่ผักนางเลิศหอมๆผักนางตูลงเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อไผบ่เคยกินก็มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ บ้านพี่น้องมีบ่
มีคือกัน
นี่เนาะสรุปผลงานมื้อนี้เนาะเราก็ได้หลายแล้วก็กินพี่น้อง ตีน้ำถ่อมมาไว้เด้อต้มจนจืด
บอกเลยว่าหวานแห้ง
เฮ็ดเพียงไงล่ะ
เติมน้ำใส่พี่น้องสำเร็จรูปจ้า
กันจนใส่ถ้วยละ
ใส่ถั่วแล้วจ้านี่เนาะแกงเรียบร้อยสุกเรียบร้อยจ้าน่ากินมากๆเลยจ้า ใส่หน่อไม้สมน้ำพี่น้องผักนางเลิศผักนางตู นี่เนาะเขียดจีน่า แบ่งให้แม่สถานน่ะ
ครับคือว่า